สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์เพิ่มนะครับจากโมโตกรุ๊ปนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัว adv สามห้าศูนย์ เบื้องต้นนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน มาถึงอย่างแรกนะครับผมการทำงานของตัวรีโมทนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่จะซื้อ adv สามห้าศูนย์ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะศึกษาเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าตัวนี้นะครับมีระบบ safety ของเขานะครับการขโมยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดนะครับผมซึ่งวิธีการเปิดก็ค่อนข้างที่จะง่ายครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้าเราสังเกตนะครับบนรีโมทจะมีอยู่สองสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์แรกคือลำโพงแล้วก็โทรศัพท์ อันนี้มันจะทำหน้าที่เปิดโหมดการขโมยนะครับ แล้วก็จะเอาไว้หาตัวรถนะครับผมพอเวลาเราอยู่ไกลนะครับ ส่วนอันข้างล่างไว้ล็อก ไม่ให้แป้นนี้สามารถกดได้ เขาก็จะไม่สามารถกดสตาร์ทได้นะครับผมอ่ะเรามาดูอย่างแรกกัน ก่อนที่เราจะสามารถกดหาตัวรถได้ ทีเนี้ย ตัวรีโมทอ่ะมันจะเซตมาให้เรียบร้อยแล้ว กดครั้งแรกคือเปิด ระบบการขโมยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดดู อ่ะพอรถดังแบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วตรงแป้นมันจะมีสีแดงๆออกมานะครับกระพริบเป็นระยะระยะ อันนี้คือเราเปิดโหมดการขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับ กดข้างบนอีกทีจะเป็นการหารถ สำหรับตอนที่จอดรถไว้เยอะๆแล้วหารถตัวเองไม่เจอนะครับ ก็หาได้ กดกี่ทีก็ได้ครับ มันก็จะดังเหมือนกัน แล้วก็ มีคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยวิธีพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยมันปิดที่รีโมทได้ไหม ทีเนี้ยถ้าเกิดเราจะปิดสัญญาณการขโมยนะครับ ง่ายมากๆ แต่ว่ามันทำที่รีโมทไม่ได้นะ ต้องมากดที่แป้น กดไปที่แป้นหนึ่งครั้ง นะครับผมให้ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนคล้ายๆตอนที่เราจะสตาร์ทเครื่อง นะครับ ทีนี้สัญญาณการขโมยมันก็จะถูกปิดเรียบร้อยแล้ว โดยอัตโนมัตินะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราจะเปิดอีก ก็แค่กดตรงนี้ไปหนึ่งครั้งเหมือนเดิม นะครับผมอ่ะลองดู อ่ะ นี่ก็ขึ้นมาเปิดเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแรกนะครับใช้เบื้องต้น ซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถปิดเสียงแล้วก็เปิดเสียงได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรากดค้างไว้ ไอ้อย่างอย่างตอนนี้นะครับกดค้างไว้ ปุ๊บพอมันขึ้นสีแดงตรงนี้นะครับ กดหารถเนี่ย อันนี้มันก็จะไม่มีเสียง นะครับ จะมีแค่แสงให้เราเห็น เพราะนั้นผมแนะนำว่า เปิดไว้ดีกว่านะครับ กดค้างอีกรอบหนึ่งคือการเปิดเสียง อ่ะแบบนี้นะครับผมอันนี้คือปุ่มแรกนะครับ ส่วนปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองอันนี้คือการล็อกแป้นนะครับผมก็กดค้างได้เลยนะครับสังเกตที่ตรงนี้ดีๆนะครับผมก่อนที่เราจะกดค้างนะครับอ่าเดี๋ยวลองกดค้างดูปุ๊บ จากสีเขียวเป็นสีแดงอันนี้คือมันล็อกแป้นเรียบร้อยแล้วเราจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้ นะครับผมเพราะนั้นถ้าเกิดเราจะสตาร์ทก็กดค้างอีกรอบหนึ่ง อ่าแบบนี้ก็จะสามารถสตาร์ทรถได้ปกติ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการใช้กุญแจเบื้องต้นนะครับผมส่วนตรงนี้บางคนงงว่าแถมมาทำไมมันไขตรงไหนของตัวรถนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีที่เบาะล็อก นะครับเบาะหลังล็อกนะครับผมแล้ว ตัวรถเนี่ยไม่มีแบตนะครับเราอยากเปิดเบาะหลังเราสามารถงัดตรงนี้ออกมาได้เลย ตรงดำๆนี้นะครับแล้วก็ใช้อันนี้หมุนเพื่อเปิดเบาะได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้กุญแจเบื้องต้นนะครับไปดูขั้นตอนกันต่อไป เรามาดูประกับด้านขวานะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยจะเป็น Switch Off Run นะครับผมก็ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับกดลงมาเพื่อให้เครื่องมันเตรียมพร้อมนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับจะสามารถสตาร์ทได้ก็ต่อเมื่อกำเบรกซ้ายแน่นๆนะครับและสามารถกดสตาร์ทได้เลย นะครับ ต่อไปเรามาดูประกับทางด้านซ้ายนะว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับปุ่ม เอฟ เอ็น จะคล้ายๆเป็นปุ่มเมนูนะครับผมของตัวรถนะครับส่วนปุ่มนี้จะเอาไว้เลือกแท็บเมนูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว T นะครับเป็น traction control นะครับผมสามารถเปิดปิดได้สองระบบนะครับปิดไปเลยหรือว่าเปิดใช้เครื่องหนึ่งก็ได้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นแต่นะครับอันนี้ จะเป็นเปิดไฟเลี้ยวนะครับด้านซ้ายด้านขวาส่วนอันนี้จะเป็นไฟผ่าหมากนะครับผม มาดูการใช้งานหน้าจอนะครับผม เริ่มจากปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับกดอันแรกคือ เราจะรู้ได้ว่า เราต้องอีกกี่กิโลถึงจะเช็คระยะนะครับผมเขาก็จะบอกนะครับถ้าเกิดกดค้าง นะครับจะเป็นการตั้งเวลานะครับทีนี้การตั้งเวลาจะมีอยู่สองแบบก็คือสิบสองชั่วโมงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงเราสามารถกดลงนะครับเพื่อเลือกได้นะครับแล้วก็กดไปทางขวามือ อันนี้ก็คือจะเป็นการเซตเวลาซึ่งเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นไฟหน้าเรือนไมล์นะครับสามารถกด ลดหรือเพิ่มตามที่เราชอบได้นะครับถัดไปเนี่ยจะเป็นหน่วยนะครับผม อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรหรือว่าเป็นลิตรต่อร้อยโล นะครับ อีกอันนึงเนี่ยถ้าเกิดเป็นของตัว standard นะครับจะไม่มีหน้านี้แต่ถ้าเกิดเป็นของรถซิงจะมีนะครับผมอันนี้คือการเชื่อมบลูทูธถ้าเกิดเห็นตรงที่มันกระพริบอยู่มันขึ้นคำว่า no ถ้าเกิดเราอยากจะเชื่อมบลูทูธให้เรากดลงไปเปลี่ยนเป็นคำว่า yes นะครับผมแต่ว่าอันนี้ ก็เดี๋ยวมันจะมีสอนใน Honda RoadSync อีกทีหนึ่งลูกค้าสามารถทำด้วยตัวเองได้ นะครับทีนี้เรามาพูดถึง ถัดไปนะครับผมดูไปทีละแถบนะครับซึ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันจะมีบอกอยู่แล้วว่า เราจะดูได้ยังไงนะครับ จะมีแถบบอกอ่ะอันอันบนนะครับ อันนี้คือจะเป็นแสดงอุณหภูมิรอบตัวรถนะครับผมอย่างอันนี้ก็จะเป็นหน่วยฟาเรนไฮต์เนาะก็อยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าเกิดเลื่อนไปทางขวาดูเมนูถัดไป อันนี้คือแบตเตอรี่ของตัวรถที่เหลือนะตอนนี้นะครับผมแถบบนจะมีบอกแค่สองอย่างนะครับ อุณหภูมิกับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนถัดมาอันนี้จะแบ่งเป็น A กับ B นะครับผมซึ่งถ้าเป็นหน้านี้นะครับ อันนี้คือระยะที่เราใช้ของตัวรถนะครับ ในการขับขี่ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันบนกับเอ่ออันกลางกับอันล่างมันจะสัมพันธ์กัน เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นของ A นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ B นะครับ ส่วนอันนี้คืออัตราการสิ้นเปลืองของทริป A นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองของทริป B ซึ่งถ้าเกิดตัวเลขด้านช่องกลางมันขยับ ตัวเลขด้านล่างก็ขยับ อ่า ด้านล่างหมายถึงช่องถัดไปนะครับ อย่างแรกเลยคือช่องสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไมล์รวมนะครับ total อย่างที่ทุกคนรู้กัน ถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางขวานะครับ อันนี้มันจะแสดงว่าน้ำมันในถังของเรานะครับ จะสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับผม ส่วนช่องถัดไปก็จะเป็นทริป A กับทริป B ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ มันขึ้นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เราสามารถรีเซ็ตได้ แต่ว่าเราต้องมารีเซ็ตที่ช่องด้านล่างก็คือทริป A หรือทริป B นะครับ การรีเซ็ตค่อนข้างที่จะง่ายครับ มาที่ช่องทริป A แบบนี้ แล้วกดไปทางขวาค้าง จากเลขที่มันมีขึ้นทั้งช่องกลางแล้วก็ช่องล่าง มันจะเหลือศูนย์ทันทีนะครับผม อันนี้คือวิธีการรีเซ็ตนะครับ เบื้องต้นแถบด้านนี้จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูตรงตัว T ทางด้านซ้ายบนนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ traction control นะครับ ถ้าเกิดเรากดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเท่ากับว่าเราใช้ระบบนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดค้างนะครับ ทีนี้สัญลักษณ์มันจะไปขึ้นตรงนี้ อันนี้แสดงว่า traction control นี้คือปิดแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ใครสายซิ่งก็ปิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากปลอดภัยก็เปิดไว้ดีกว่านะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวาก็ขึ้น พอเวลาเรากดไฟผ่าหมากมันจะขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินก็พอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ถ้าเกิดเรากด กดลงมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดกดขึ้นไปเลย มันก็จะเปิดค้างไว้แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้น ต่อไปจะเป็นการปรับชิลของ adv สามห้าศูนย์ นะครับ วิธีการปรับเนี่ย ก็คือดึงออกมานะครับ ซึ่งชิลตัวนี้มันจะมีอยู่สี่ระดับนะครับ อันนี้จะเป็นระดับแรก พอเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บให้เราขยับขึ้นนะครับ อันนี้ระดับที่สอง ต่อไประดับที่สาม นะครับ พอเราดึงเสร็จปุ๊บถึงระดับที่ต้องการแล้วเราสามารถปล่อยได้เลย แบบนี้นะครับ ผมปรับตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการเปิดเบาะของตัวนี้นะครับ ผมก็กดไปที่แป้นเหมือนเดิมครับ กดหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บเลื่อนมาที่ตรงกลาง นะครับ กดปุ่มซ้ายคือการเปิดเบาะนะครับ กดปุ่มขวาคือการเปิดถังน้ำมันนะครับ เรามาเริ่มจากการเปิดเบาะกันก่อน ทีนี้ข้างในเบาะค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบ นะครับผมแล้วก็ ถ้าทางด้านนี้นะครับจะเป็นเอาไว้ใส่เอกสารนะครับ สมุดพวกรับประกันอันนี้ควรพกติดรถไว้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นช่องเอาไว้ใส่อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือต่างๆนะครับผมแล้วก็ ถ้าสังเกตตรงด้านนี้จะเป็นตัวแบตของเครื่อง เครื่องยนต์นะครับผมก็ประมาณนี้อันนี้คือด้านในเบาะค่อนข้างกว้างบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น เปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมกดที่ด้านขวามือได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บพอถังน้ำมันเด้งมาอย่างนี้เราสามารถหมุนออกมาได้เลย ทีนี้ตัวน้ำมันนะครับสามารถ จุได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ลิตรนะครับผมซึ่งแนะนำว่าใช้เป็น เก้าสิบห้า จะดีที่สุดนะครับหรือว่าในกรณีที่จำเป็นจริงๆเราขับออกไปทริปด้านนอกอะไรอย่างนี้แล้ว เก้าสิบห้า หมดไม่มีปั๊มไหนที่มี เก้าสิบห้า เลยเราสามารถเติม เก้าสิบเอ็ด ได้ครับแต่ก็เอาที่จำเป็นก็พอ สำหรับช่องใส่ของนะครับผมเรากดเข้าไปทีนึง นะครับ จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับผมมองเข้าไปด้านในจะเห็น รูเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยสามารถวางโทรศัพท์ได้สบายๆเลย นะครับผม ในส่วนของการเติมลมยางนะครับผมด้านหน้านะครับล้อหน้าจะเติมเอ่อยี่สิบเก้านะครับผมส่วนล้อหลังอันนี้จะเติมเป็นสามสิบสามนะครับซึ่ง ถ้าสมมติว่าใครจำไม่ได้นะครับอันนี้สามารถดูที่แผ่นเพจใต้เบาะได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะขนของเยอะหรือ สัมภาระเยอะอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะปรับเปลี่ยนลมยางตามความเหมาะสมได้อาจจะเพิ่มมาเป็นสักสามสิบสี่หรือสามสิบห้าเบื้องต้นประมาณนี้ได้นะครับผมส่วนวิธีเช็คของเหลวนะครับ เราจะมาดูกันตรงนี้ นะครับผมซึ่ง เราจะต้องหมุนตัวนี้ออกมานะครับผมเดี๋ยวผมหมุนให้ดู อ่ะเป็นแบบนี้ให้มันอยู่ประมาณตรงกลางนะครับผมแบบนี้จะดีที่สุดนะครับอย่าให้มันต่ำไปหรือว่าสูงเกินไป นะครับผมเมื่อเราเช็คเสร็จแล้วก็หมุนกลับไปที่เดิมได้เลยนะครับแต่ว่าหมุนตอนแรกอาจจะยากนิดนึงนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการเข้าเช็คระยะนะครับผมเช็คระยะยังไงให้เราไม่เสีย warranty นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าตัวของ adv สามห้าศูนย์ เนี่ยมันจะมีเช็คระยะ หนึ่งพัน โลแรกนะครับ หกพัน โลนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน และต่อไปก็บวกอีกทีละ หกพัน โลนะครับแต่ว่าบางคนก็ตกม้าตายตรงที่ว่า หนึ่งพัน โลจะมีระยะเวลาหรือเราใช้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าไปเช็ค หกพัน โลหรือว่าขับไม่เกินห้าเดือนอันนี้ถ้าเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเราก็ต้องเข้าไปเช็คนะครับผมซึ่งเราสามารถนะครับเข้ามาดูตัวรถหรือว่านัดคิวเช็ค service ได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นไปให้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ